พอเทคโนโลยีต่างๆมันเร็วมาก ถ้าเรารอให้มันมาถึงเนี่ยเราอาจจะตกขบวนแล้ว เราต้อง always paranoid
Decoding the Great and Enduring Wisdom from 30 Leaders วัตสัน ถิรภัทรพงศ์ Country Manager Amazon Web Services Thailand.
วันนี้ดีใจมากที่คุณวสันต์ให้โอกาสเรามาคุยกับผู้นำวงการของธุรกิจไอทีการเติบโตในธุรกิจอุตสาหกรรมไอทีถ้าต้องการประสบความสำเร็จจะต้องมีคุณสมบัติยังไง จะต้องเตรียมตัวยังไง
ทางผมเองจบ Engineering มาก่อน ชอบทำเทคนิคอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งก็ไม่ได้มองในเรื่องของการที่เราจะขยับมาเป็น leadership เหมือนกับทุกวันนี้ตั้งแต่ตอนช่วงเริ่มต้น แต่พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมบอกตัวเองว่าถ้าเราอยู่ในอุตสาหกรรมตรงนี้แล้วเรายังไม่ได้ปรับตัวหรือเรา complacent กับงาน คือเราทำตัวสบายๆเนี่ยสุดท้ายเราก็จะโดนคนอื่นแซงหน้าไป ก็บอกตัวเองว่าถ้าเราจะมีบทบาทตรงนี้เยอะขึ้นเนี่ยอย่างแรกเลยผมต้อง ใช้คำว่า obsolete ตัวเองทุกๆ 3-4 ปี เพราะฉะนั้นผมก็เลย commit กับตัวเองว่า 3-4 ปีเมื่อไหร่ต้องบอกทางหัวหน้าว่าเขาเปลี่ยนงาน ยกมือก่อนเลย พอไปอันใหม่ปุ๊บเนี่ยคือเราก็ไปเริ่มจากมุมที่เราไม่รู้เลย แล้วเราก็ต้องขวนขวายหาความรู้นะผมเลย move จาก technical มาทำในส่วนของตัว business development นะครับพอผ่านมาปีที่ 8 ก็ตอนขยับมาก็เลยเป็น sales manager แล้วก็ถึงจุดหนึ่งพอมีจังหวะที่ดีเนี่ยเขาก็บอกว่าเราก็ perform ได้ดีนะครับก็เลยรับข้อเสนอว่าเราก็ move เป็น country manager ที่ Cisco ตอนนั้นนะซึ่งผมว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้มีโอกาสช่วยลูกค้าหลายๆรายในการทำ country first นะอันหนึ่งที่ผมว่าเป็นสิ่งที่เรียนรู้จากจอห์นแชมเบอร์ซึ่งเป็น CEO ที่ถือว่าเป็นไอคอนของ Silicon Valley เลยคนหนึ่งนะคือเขาใช้คำว่า we control our own destiny เขาบอกว่าบ่อยครั้งเนี่ยที่เรามักจะรอให้บริษัทเป็นคนบอกให้เราทำอะไร ซึ่งในองค์กรระดับโลกอย่างเงี้ยกว่ามันจะ cascade ลงมาจาก headquarter มาถึงประเทศเนี่ยมันผ่านหลายขั้นมาก เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าหลายอย่างที่บอกมันไม่ต้องรอ headquarter บอกก็ได้ เราสามารถที่จะ initiate พวกนั้นเอง เพื่อที่จะตอบโจทย์ว่าให้ลูกค้าหรือว่าพนักงานของเราประสบความสำเร็จ อย่างเช่น voice over IP หรือ Internet Telephone เนี่ยตอนนั้นไม่มีคนคิดว่าประเทศเล็ก ๆ อย่างเมืองไทยตอนนั้นเนี่ยจะเป็นประเทศแรก ๆ ที่ implement เรื่องของตัว voice over internet นะฮะสิ่งหนึ่งที่จอห์นแชมเบอร์พูดแล้วมันเป็นสัจธรรมคือเขาบอกว่าคนที่อยู่ในวงการเทคโนโลยีเนี่ยบางทีจะยึดติดกับเรื่องของเทคโนโลยีเยอะจนเกินไปนะ leader เนี่ยควรจะต้องเป็นคนที่ set the tone ด้วย คือพูดง่ายๆคืออย่าไปเป็นสาวกของเทคโนโลยี เพราะมันเปลี่ยนเร็วมาก ผมว่าอันนี้น่าจะสอดคล้องใกล้เคียง แล้วก็อย่าง 7habits เองก็คือเรื่องของการที่บอกว่าเราต้องมี proactive นะเพราะว่าพอเทคโนโลยีต่างๆมันใหม่มากมันเร็วมากบางทีถ้าเรารอให้มันมาถึงเนี่ยเราอาจจะตกขบวนแล้ว เพราะสิ่งหนึ่งที่เขาพยายามที่จะย้ำคือว่าเราต้อง Always paranoid เราต้อง proactively คิดว่าคนที่กำลังจะตามเรามาเนี่ยถ้าเขาจะมาเขาจะแซงเราด้วยอะไร ต้องตื่นตัวตลอดครับ
แล้วถ้าย้อนกลับไปดูว่าเส้นทางที่เราเติบโตมาหลักการอะไรคะที่พาเรามาถึงวันนี้ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ leader จำเป็นที่ต้องมีโดยเฉพาะใน industry นี้คือต้องพร้อมที่จะ unlearn ตัวเอง คือถ้าเราเป็นน้ำเต็มแก้วเมื่อไหร่อะมันไม่มีทางที่เราจะรับรู้อะไรใหม่ๆได้ Amazon เองเนี่ยผมว่าเขาได้เรียนรู้ความผิดพลาดมาเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเขาก็เลยออกมาเป็น 16 leadership principle ซึ่งหลายอย่างว่ามันสอดคล้องไปกับในส่วนของ 7 habits ได้ดีเลยนะมันทำให้เราสามารถที่จะอยู่บน culture ที่เราต้อง always เป็น day one นะครับคือเราต้องมองว่าวันนี้เป็นวันแรกของเราเสมอ ทุกอย่างมันจะ fresh มีความกระตือรือร้น อยากจะเรียนรู้ อยากจะรู้จักคน อยากจะรับฟังใหม่ๆ
เนื่องจากว่า industry นี้นะเราก็ต้องอาศัยคนที่มี skill ในเรื่อง IT แล้วก็ยอมรับว่าสาขานี้ก็ขาดตลาดมาก
นานมาก
ๆเลยนะคะเรามีวิธีในการดูแลคนยังไงคะ
ผมมองว่าตอนนี้น้องๆเองทุกคนที่เข้าสู่ economy of me ก็คือว่าต้องการเดี๋ยวนี้ทันทีนะครับแล้วก็ unique ด้วยเขาจะมีความอดทนอาจจะต่ำแต่ว่าข้อดีก็คือว่าเขาสามารถที่จะขวนขวายหาความรู้หาข้อมูลได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นคนที่เป็น leader ของเขาเนี่ยต้องเข้าใจในมุมของการที่เขาไม่สามารถ lead น้องๆ พวกนี้ในมุมของเทคนิคได้อีกแล้วนะครับเขาต้องเป็นโค้ชมากกว่าการที่จะเป็นคนบอกให้ทำอะไร leader ทุกวันนี้อาจจะต้องมองอย่างแรกคือ Purpose ของเขาว่าเขามาทำ role นี้ทำไม ผมว่าเทคโนโลยีเองมันเป็นอะไรที่มันเปลี่ยนเร็วมาก เพราะฉะนั้นถ้าเขามีความตั้งใจในแง่ของการตอบโจทย์เรื่องของ why I'm here ได้เนี่ยมันจะทำให้เขาทำงานสนุกนะครับแล้วก็ทำมาคือว่าเขาต้องตอบโจทย์ what ให้ได้ด้วยว่าสิ่งที่เขาต้องทำให้กับลูกค้าเพื่อให้เกิดตัว win-win situation กับลูกค้าเนี่ยจุดมุ่งหมายคืออะไร แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ how นะครับก็คือ leader ทุกวันนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่รู้ว่า purpose ของตัวเองคืออะไร ต้องทำอะไรเพื่อลูกค้า แล้วเราจะทำยังไงเนี่ยคือพนักงานของเรารวมถึง partner ด้วย ecosystem ด้วยเนี่ยเราต้องรู้จักว่าเราจะ incentivize เขาเนี่ยไปทิศทางเดียวกันได้ยังไงบ้าง
วันนี้ประเทศไทยก็คือไปไหนก็เจอคำว่า Digital Transformation จากประสบการณ์ของคุณมองว่าอะไรทำให้ Digital Transformation ของเรายังช้า อะไรคืออุปสรรคแล้วมีอะไรแนะนำ
ผมเชื่อว่า Agile Transformation ตัว Key Success มันก็มีอยู่ 3 ก้อนนั่นเอง ก็คือ People Process Technology ความช้าจะอยู่ที่ว่าบางทีคนที่เป็นเบอร์หนึ่งยังติดอยู่ใน paradigm เดิมหรือ Victory Disease คือเคยคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จมายังไงในช่วง 10-20 ปีก่อน ก็ยังคิดว่าเดี๋ยวทำแบบเก่ามันก็ยังได้อยู่ อันนี้เรื่อง people ส่วนหนึ่ง ส่วนที่ 2 คือเรื่อง process พอเราพูดถึงเรื่องของการที่ top management กับทีมเนี่ยมีความพร้อมแล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือว่าทำยังไงเพื่อที่จะ challenge ไอ้ process แบบเก่า อันนี้ก็จะกลับมาถึงเรื่องตัว mindset กับตัว culture of change เหมือนกันนะเพราะว่า process บางทีถ้าเรา ไม่ปรับมันหรือไม่เปลี่ยนมันเนี่ยเราอาจจะถูก disrupt จากคนอื่นด้วยนะครับเทคโนโลยีผมว่าเป็นเรื่องสุดท้ายเลย เพราะว่าถ้าถามเนี่ยเทคโนโลยีง่ายสุดด้วยซ้ำนะเพียงแต่ว่าเราหา partner ที่จะมาช่วยเราในส่วนของเทคโนโลยีเนี่ยให้ถูกต้องแล้วก็ให้อะไรไปด้วยกันนะครับ
แล้วทุกครั้งเราเจออะไรที่เป็นบททดสอบบทเรียนหนักๆ เรา overcome มันยังไงฮะ
ทุกวันนี้ผมว่าโลกมันไปเร็วมาก ถ้าเราไม่เป็นตัวเราเองนะคือ be yourself ผมว่าสุดท้ายมันจะ expose มาอยู่ดี ก็ต้องพร้อมที่จะเผชิญปัญหา สามารถจะ earn trust กับในส่วนของ stakeholder ที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยมันสำคัญมากนะเพราะว่าบางทีถ้า leader เก่งมาก แต่ว่าไม่สามารถที่จะสร้าง trust ให้กับทีมได้เนี่ยพูดไปเขาก็ไม่เชื่อนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าให้ be proactive ด้วยนะครับ เพราะว่าบ่อยครั้งเนี่ยบางทีคนที่เป็น leader ที่ประสบการณ์เนี่ยบางทีปัญหายังไม่มา แต่ถ้าเราสามารถที่จะมองไปข้างหน้าก่อน เราจะ foresee ปัญหาได้ระดับหนึ่ง เราอย่าไปตั้งรับการแก้ปัญหาอย่างเดียวนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมว่า leader ทุกวันนี้อาจจะขาดนิดนึงเพราะว่าจะรับมือกับอะไรที่เป็น ad hoc มาตลอด แต่ว่าไม่ได้มีโอกาส step back มาเพื่อที่จะดูภาพใหญ่ๆ แล้วก็มองปัญหาไปล่วงหน้านะแล้วก็สุดท้ายสำหรับผมก็จะย้ำเรื่องของ control our own destiny เลย เพราะว่าเราหนีปัญหาไม่พ้น ผมว่าเราต้องมีความมุ่งมั่นด้วย แล้วก็ต้องอย่ารอให้คนมาแก้ปัญหาให้เราครับ คือเราต้องเป็นคนที่จะลุกขึ้น แล้วก็ต้องแก้ปัญหาตรงนั้นเองครับ
วันนี้เราดีใจมากที่ได้มาเรียนรู้บทเรียนเกี่ยวกับภาวะผู้นำจากคุณวัตสัน ซึ่งเป็น Country Manager ของ Amazon Web Service ประเทศไทย ท่านให้ข้อคิดกับเราว่าการเป็น leader เราจะต้อง proactive ในการมองหาโอกาสที่จะทำให้ตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เราเป็นคนที่ determine destiny ของเราเอง เราจะต้องเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดเวลา unlearn and relearn และพร้อมที่จะรับฟังข้อคิดเห็นจากคนรุ่นใหม่ทำให้ทุกวันรู้สึกเป็นวันแรกของการทำงาน และท่านก็แนะนำว่าองค์กรที่กำลังทำเรื่องของ Digital Transformation จะต้องมี 3 ส่วนที่จะต้องทำไปพร้อมๆกันก็คือเทคโนโลยี process แล้วก็ people แต่ people และวัฒนธรรมองค์กรสำคัญมากๆ และผู้นำขององค์กรจะต้องกล้าที่จะตัดสินใจให้เร็ว เพื่อให้โครงการต่างๆของ transformation สามารถที่จะ move forward ไปข้างหน้าได้อย่างเร็วขึ้น